สนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่ รุ่นไฮบริด ไทย ประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กแคลเซียม เจ็ดร้อย มิลลิกรัม พลัสโบรอน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นยี่สิบสามนาทีรายการสดนะครับวันนี้มาดูเรื่องความพยายามที่จะรักษาผืนป่าไม้สักผืนสุดท้ายของประเทศไทยนะครับอันเนื่องมาจากมีขบวนการเข้าไปตัดไม้โดยเฉพาะไม้สักที่แม่ฮ่องสอนซึ่งว่ากันว่าเป็นผืนป่าสักโบราณผืนสุดท้ายมีต้นสักขนาดใหญ่ระดับ สามสี่ คนโอบเนี่ยนะครับ คนร้ายที่เข้าไปตัดไม้ก็ใช้วิธีการเข้าไปการก็คือไปตัดท่อน้ำเลี้ยงของไม้สักหรือว่าต้นสักเนี่ยนะครับ ซึ่งทำให้ในที่สุด ต้นสักอายุเป็นระดับร้อยปีขึ้นไปเนี่ยก็จะยืนต้นตาย ความพยายามล่าสุดของกรมป่าไม้ก็คือเข้าไปบายพาส ท่อน้ำเลี้ยงซึ่งอาจจะเปรียบเทียบเหมือนคนก็คือว่าถ้าเขากำลังจะยืนตาย ไปบายพาสช่วยทำท่อน้ำเลี้ยงให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เป็นความพยายามเริ่มต้นนะครับเป็นครั้งแรกในโลกด้วยซ้ำไป และกำลังติดตามผลว่าจะประสบความสำเร็จขนาดไหนอย่างไรเนี่ยนะครับกับสามต้นแรกที่เข้าไปทำวันนี้คุยกับอธิบดีกรมป่าไม้คุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ของกรมป่าไม้นะครับคุณมาลีศรีรัตนธรรมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดกับท่านอธิบดีก่อนนะฮะว่ามันวิกฤตขนาดไหนป่าสักผืนสุดท้ายที่ว่าเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยต้องยืนยันนะครับว่าเป็นจังหวัดที่มีไม้สักมากที่สุดในประเทศไทย
อืม
แล้วก็เป็นป่าสักที่สมบูรณ์มาก
ครับ
ขณะนี้เนี่ยตัวเลขล่าสุดเนี่ยแม่ฮ่องสอนเนี่ยทั้งจังหวัดเนี่ยยังมีพื้นที่ป่าอยู่ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัด
อืม
แล้วก็เป็นป่าสักมากกว่าครึ่ง
เป็นจังหวัดที่เรียกว่ายังมีป่าอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ครับถูกต้องครับ
แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
สักกว่าครึ่ง
กว่าครึ่งครับ
อืม
และนอกจากนั้นเอ่อเวลาเราเดินเข้าไปในป่าเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนโอบคือหมายถึงว่าเส้นรอบวงเนี่ยเกินหนึ่งเมตร
อืม
ต้นหนึ่งอย่างน้อย สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเกือบทั้งสิ้นครับ
อืมก็แปลว่าหลายคนโอบ
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นคนน่ะ
ใช่ครับ
ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น
ก็คือเรามีการวัดนะฮะอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีครับ
อืมครับแล้วมันกำลังวิกฤตยังไง
คือปรากฏว่าเรื่องนี้ต้องต้องต้องขอบคุณชาวบ้านในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าจุดที่เราไปเนี่ยไม่มีถนนเข้าไป
ครับ อืม
เป็นทางซึ่งจะเป็นร่องร่องเขาแล้วก็มีลำลำห้วยผ่าน
ครับ อืม
ปรากฏชาวบ้านก็มาแจ้งว่ามีการลักลอบการไม้โดยเอาขวานเนี่ยฮะขวานเลยนะฮะฟันเฉาะเฉาะจนกระทั่งถึงเนื้อไม้ทิ้งระยะห่างประมาณห้าเซนสิบเซน
ครับ อืม
แล้วก็ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ช่วง ก็คือเอาขวานเนี่ยฟันเข้าไปรอบต้นเลยไหมฮะ
ใช่ครับ รอบต้นครับรอบต้น
รอบต้นเลย
รอบต้นครับ
ซึ่งก็มีเปลือกไม้
ครับ
แล้วก็มีเปลือกด้านนอกใช่ไหมฮะแล้วเปลือกด้านใน
เอาเปลือกออกหมดแล้วฮะฟันเพื่อเอาเปลือกออกหมดจนกระทั่งถึงเนื้อไม้แล้วครับ
ถึงเนื้อไม้คือแข็งแล้วอะ
ใช่ครับ
รอบเลย
ใช่ครับ
เออชาวบ้านแจ้งไปพบแล้วแจ้งอันนี้แหละที่เรียกว่าการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่เรียกว่าการไม้การ
อ่า แล้วยังไงฮะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าก็มีทั้งการแจ้งผ่านทางเจ้าที่ทางฝ่ายปกครองเองทางฝ่ายทหารเองนะครับ
อืมอืม
เมื่อมีการประสานกันเนี่ยเราก็ส่งชุดเฉพาะกิจของเราเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
ก็จากการสำรวจแนวประมาณเจ็ดกิโลเนี่ยนะฮะเราพบ
อืม
ไม้สักขนาดต้นอย่างที่ว่านะฮะเกินร้อยเซนทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ อืม
ร้อยห้าสิบเจ็ดต้นถูกการ
ร้อยห้าสิบเจ็ดต้น
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดต้น
การไว้แล้ว
ถูกต้องครับ
ก็คือไปไป
ควันไว้รอบต้น
ไปควั่น
ใช่ครับ
ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขาเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดต้น
ใช่ครับ
นี่เราสำรวจเจ็ดกิโล
ใช่ครับ
โอ้โห ฮะ
โดยโดยไม่มีถนนเข้าไปนะต้องเดินอย่างเดียวนะฮะ
เออ
ก็จากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยเออผมมองว่าตรงนี้มันเป็นปลายเหตุแล้ว บางต้นเนี่ยคือไม่มีใบแล้วมีแต่กิ่งแล้ว ซึ่งโอกาสตายแล้วปรากฏว่าเราเห็นบางต้นยังมีใบเหลืออยู่
จบแล้ว อืม
สิ่งแรกผมก็เลยบอกท่านผอ.บอกว่าลองเอานักวิชาการของเราซิว่าเออลองไปดูว่าจะช่วยอย่างไร
อืม ครับ
สิ่งแรกที่ท่านผอ.เนี่ยบอกผมเลยว่าคงทำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะเราไม่เคยทำ
อืม
แต่ว่าตอนหลังเราบอกว่าอย่างน้อยก็ใช้วิชาความรู้เนี่ยในการจะต่อกิ่งทาบกิ่งหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
อืม
เราก็เลยให้นักวิชาการเราเนี่ยเข้าไปในพื้นที่
ครับ
ก็เข้าไปประมาณตอนนี้ก็ถือว่าสามสัปดาห์แล้ว
อืม
นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเอ่อเมื่อสองวันที่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปก่อนก่อนก่อนหน้าที่จะเข้าไปเนี่ยผมได้ไปพบท่านผู้ว่าเพราะผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะต้องขอความร่วมมือจากทางจังหวัดเป็นหลัก
อืม ครับ
ท่านผู้ว่าได้เชิญนายอำเภอเนื่องจากตรงนั้นเองเป็นเขตคาบเกี่ยวระหว่างขุนยวมกับแม่ลาน้อย
อืม
ก็เชิญท่านนายอำเภอทั้งสองอำเภอมาร่วมด้วย
ครับ
ก็สิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้จังหวัดเนี่ยเกิดความตระหนักต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่านี่คือปัญหา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นสมบัติลูกหลานของเราซึ่งคงจะต้องรักษาเอาไว้
อืม ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราคุยกับจังหวัดเพื่อให้ช่วยกันดูแล
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของงานวิจัยเราเองเนี่ยนักวิชาการเราก็ดูซิว่าหาทางที่จะทำอย่างไรได้
อืม
ก็ส่งนักวิชาการไปประมาณสองสัปดาห์เกือบสามสัปดาห์แล้ว
ครับ
เขาก็ใช้วิธีนี้ฮะวิธีการทาบกิ่งขึ้นมา
อืม
แล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผมกับเจ้าที่และทีมงานก็เข้าไปดู
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เราดีใจก็คือกิ่งที่เราเอามามาต่อเนี่ยอายุประมาณปีเศษๆเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ปกติกิ่งเนี่ยที่เมื่อเราเราตัดไม้เนี่ยเจ็ดวันก็แห้งตายแล้ว ปรากฏ
คือไปตัดกิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ขนาดขนาดนิ้วเนี่ยครับ
ขนาดนิ้วเนี่ยนะ
ครับ
เอามาเชื่อมต่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงช่วยชั่วคราว
เพื่อให้ให้ระหว่างข้างบนมาข้างล่างต่อเชื่อมกัน
เพราะว่าเขาไปตัดหมดแล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอากิ่งเล็กๆเนี่ยเอามาเป็นท่อน้ำเลี้ยงช่วยเขาเพื่อให้น้ำเลี้ยงจากรากขึ้นไปสู่ลำต้นขึ้นไปสู่ใบได้
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะปรากฏว่า
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใบจะลงมาสู่รากครับเพราะมันเป็นท่ออาหารครับ
ใบลงมาสู่ราก อ่าเป็นท่ออาหารลงมา
ครับ
แล้วยังไงฮะเราเริ่มดีใจคือ
ก็คือหลังจากสองอาทิตย์เนี่ยเมื่อเราเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เราดูก็คือปรากฏว่าเมื่อเราพยายามขูดผิวเนี่ยยังเขียวอยู่
ผิวของกิ่ง
ของกิ่ง
อ่อนค่ะ
ซึ่งถ้าปกติเนี่ยที่กิ่งไม้เนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเกินเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะเริ่มแห้งแล้วปรากฏยังเจอว่าเขียวอยู่แสดงเห็นว่า
ใช่ เหมือนกับเราหักกิ่งไม้ลงมาเนี่ย
อือฮึ
เจ็ดวันก็กรอบแห้งแล้ว
แห้ง
ใช่ครับ
แต่อันนี้ปรากฏว่า
ยังเขียวอยู่
แปลว่า
แสดงว่าการเดินต่อเนี่ยน่าจะมีการเชื่อมกันได้
เหมือนกับมันทำหน้าที่ของมันได้อยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
ในการเป็นท่อคือเจ็ดวันผ่านไปแล้วยังเขียว
ครับ
นะฮะอันนี้คือนิมิตหมายที่ดีเป็นการเริ่มต้น
ใช่ครับ ครับ
นะฮะอ่ะผมถามทางทางนี้บ้าง
ค่ะ
อ่ะอธิบายให้เห็นชัดๆเนี่ยนะฮะอันนี้จะมีภาพประกอบด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
เมื่อสักครู่ภาพเนี่ย ร้อยห้าสิบเจ็ดต้นที่เราเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะต้องบอกว่าสายไปแล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ต้นนี้ขนาดสองคนโอบสามคนโอบ
สาม สองสามคนโอบค่ะใช่
คือเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เซนครับ
โอ้โห
อายุเนี่ยเเกือบทุกต้นเนี่ยมากกว่าร้อยปีทั้งสิ้นครับ
สองสามคนโอบทั้งนั้น ค่ะ
สามร้อยเซนก็สามเมตร
ใช่ครับ
โอบโอ้โหไม่รู้โอบกันยังไง
ต้นที่เราสำรวจสูงสุดเนี่ยสี่ สี่ร้อยเซนนะครับ
โอ้โห
ค่ะ
นี่สูงนี่ไม่ต้องพูดถึง
สูงประมาณสามสิบถึงสี่สิบเมตร
ก็สี่สิบห้าสิบเมตรค่ะ
ทำไมทำไมคนร้ายเขาถึงใช้วิธีการ ทำไมไม่ตัดก็ตัดเลยอะสมมติฮะ
จริงๆอ๋อไม่ฮะในธรรมชาติมันมีสองส่วนนะในธรรมชาติเขาเนี่ยการการเนี่ยทำให้เนื้อไม้เนี่ยมันจะแห้ง เอาสามารถที่จะตัดแล้วเนี่ยสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ได้ดีขึ้น ประการที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนั้นไม่มีถนนเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคาดว่าเขาโครงการในช่วงหน้าฝน
อืม
ซึ่งพอหน้าฝนเนี่ยต้นไม้มันจะหล่อเลี้ยงแล้วก็เจริญเติบโตดีแต่พอผ่านช่วงนี้เป็นช่วงแล้งซึ่งไม่มีฝน
อืม อืม อืม
พอไม่มีท่อน้ำเนี่ยในการดูดน้ำขึ้นแล้วก็ส่งอาหารลงมาเนี่ยมันจะเริ่มตาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านแล้งเนี่ยไปเนี่ย
ไม่รอด
มันโอกาสจะไม่รอดเนี่ยสูงพอหมดแล้งพอหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นสูง
อืม
เขาก็จะตัดแล้วก็เขี่ยถีบลงพูดง่ายๆถีบลงลงน้ำแล้วก็ล่องน้ำไป
ลงน้ำ ค่ะ
เพราะไม่มีถนนเนี่ย
ไม่มีทางอื่นครับ
ถนนค่ะ
ไปดูแล้วไม่มีทาง
ถูกไหมฮะ
ใช่
อื่นเลย
เพราะฉะนั้นก็การไว้ซะถึงเวลาเป็นไม้เนื้อแห้งสมบูรณ์เลย
แห้งหน่อย
ครับ
หลังจากให้ธรรมชาติทำงานของมันไป
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บพอถึงหน้าฝนใหม่ตัดถีบตัดถีบลงตาม
ใช่ ลำห้วย
ลำห้วย
ค่ะ
ลำห้วยต่างๆเพราะเอาออกมาอย่างอื่นไม่ได้เลย
ล่องน้ำออกไปค่ะ
ไม่มีทางอื่นครับ
อ่ะท่านี้เชิญฮะอาจารย์มาลีฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ได้คุยกันไปอะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยการการนะคะก็จะคว้านรอบต้นใช่ไหมก็คือการตัดท่ออาหาร
อืม คือเราเห็นอย่างนี้เนี่ยนะหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะรอบนอกพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
เออ
ทีนี้โดยระบบลำเลียงการทำงานของพืชเนี่ยค่ะ
ครับ
ช่องในอะค่ะตรงบริเวณเนื้อไม้เนี่ยเขาเรียกว่าท่อน้ำนะคะจะเป็นไซเลมตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนที่รากเนี่ยดูดน้ำแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยขึ้นมาข้างบนใช่ไหมขึ้นมาก็จะส่งไปตามกิ่งก้านตามใบที่มีสีเขียวเพื่อให้เขาสังเคราะห์แสง
อืม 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 ครับ
เมื่อเขาสังเคราะห์แสงเสร็จเนี่ยก็จะเป็นอาหารเป็นน้ำตาลกลูโคสจะส่งลงมาตามท่ออาหาร
อืม อืม
นะคะก็คือโฟเอมข้างนอกที่ถูกการทิ้งไปทีนี้พอเขาถูกการทิ้งไป
อ๋อไอ้ตรงนี้เนี่ยขึ้นเนี่ยขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้อยู่ค่ะ
เพราะมันอยู่ด้านใน
ใช่แต่อีตอนลงนี่ใช่ไหมลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ดูดน้ำดูดแร่ธาตุจากดินเนี่ยขึ้นไปได้
ขึ้นไปได้ค่ะขึ้น
ที่ใบเพื่อไปสังเคราะห์
แต่พอไปสังเคราะห์แสงทำให้เกิดอาหารขึ้นมาแล้ว
ไปสังเคราะห์แสงได้ จ้ะ ใช่พอลงมาไ
กลับลงไม่ได้
ไปเลี้ยงต้นไม่ได้
ม่ได้ใช่ไหมคะ พอลงไปเลี้ยงไม่ได้มันก็ทำให้ข้างล่างตายพอข้างล่างตายก็คือไม่สามารถดูดน้ำอาหารขึ้นไปได้อีกถูกไหม
สุดท้ายข้างล่างตายก็ไม่มีน้ำอาหารขึ้นไปอยู่ดี
สุดท้ายก็คือระบบตาย ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่ท่านที่บีสั่งการนะคะก็เรียนท่านที่ว่าโอ้มันค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่า ลักษณะของการถูกการเนี่ย
เออเออเออ
ก็เป็นไปได้นานพอสมควรกว่าชาวบ้านจะมาแจ้งเราเนี่ยแต่ว่าด้วยความพยายามของท่านทิบดีเนี่ยค่ะทีมได้เข้าไปดูแล้วก็พบว่ามันยังพอมีบางต้น
อืม ครับ อืม
ที่ยังมีโอกาสที่จะรอดนะคะสิ่งที่เราสังเกตแรกเลยก็คือใบยังเขียวอยู่เป็นบางส่วนนะคะ
อ่า
ต้นไม้เนี่ยเขาพยายามช่วยตัวเองนะคะเขาพยายามจะ
คือหลังจากถูกการเนี่ย
หาหลังจากถูกการไปแล้ว
มันพยายามจะดิ้นรนเพื่อจะมีชีวิต
ใช่ค่ะนี่ค่ะเขาก็พยายามจะสร้างรากหรือว่าสร้างท่อออกมาถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาเลยเนี่ยโอกาสที่เขาจะสร้างมาต่อเนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะคะทีนี้พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่เรียนนะคะว่าจริงๆเนี่ยเนื่องจากเขาถูกการไปแล้วก็พยายามจะหาท่อมาต่อให้เขา
อืม อืม
ท่อที่ว่านี้นะคะถ้าเกิดเราใช้กิ่งของต้นเขาเองเนี่ยก็จะดีเพราะเนื้อเยื่อมันจะเข้ากันได้ง่ายแต่เผอิญว่าต้นที่ถูกการเนี่ยจะเป็นต้นที่
อืมอืม
สามสี่ คนโอบ
อ่า
กิ่งใหญ่ๆเนี่ยมันก็สูงมากเป็นไปไม่ได้แล้วก็เลยไปเอาต้นข้างๆอะค่ะ
ครับ อืม
ที่พอจะเป็นไปได้แล้วก็ไปตัดเข้ามานะคะกิ่งเนี้ยจะงอกมาประมาณหนึ่งปี
อืม อืม
แต่แล้วพอมาถึงเนี่ยเราก็จะมาเสี้ยมตรงนี้ค่ะแล้วก็จะ เจาะเข้าไปแล้วเราก็เอากิ่งนี้ค่ะมาเสี้ยมปลายให้แหลมเพื่อให้เป็นเนื้อเยื่อแล้วก็เสียบเข้าไปถูกไหมคะ
อืม อืม
พอเสียบไปข้างบนข้างล่างนะคะตรงนี้เป็นช่องก็เสียบไป
อืม อืม
พอเสียบเสร็จเราก็เอาเล็กซีนหรือเอาอะไรก็ได้ที่มาปิดเพื่อป้องกันความชื้นออก
อืม
ค่ะถ้าเขาทำงานได้สำเร็จก็คือเนื้อเยื่อเนี่ยสามารถเชื่อมกันได้
อืม
คำว่าเนื้อเยื่อเชื่อมกันได้ก็คือท่ออาหารเนี่ยเริ่มทำงานถูกไหมคะ
อืมอืม
เขาก็จะทำงานส่งอาหารลงมา แล้วเราก็เชื่อว่า
ต้นหนึ่งต้องใช้กี่กี่จุดเนี่ย
เออจริงๆแล้วนะคะถ้าเขามีท่ออาหารอยู่สักประมาณ
อันนี้อย่างที่ตัวอย่างที่ทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทำไปสามต้นสามต้นนะคะต้นแรกเนี่ยเราใช้สามสี่กิ่งค่ะ
อันนี้ดูเลยนะฮะ
สี่ท่อนะคะ
คือบางต้นต้องยอมรับว่าสายไปแล้วท่านทิบดี
ใช่ค่ะ
ครับแห้งหมดแล้วครับ
แห้งจบ
ค่ะ
ครับ
นะมันต้องดูเลือกต้นที่ยังพอเห็นว่ามีชีวิตใบยังเขียวอยู่
ที่ยังพอมีชีวิตอยู่ ค่ะ
แล้วพอเอ่อกระเทาะเปลือกมาเนี่ยยังมีความชื้นอยู่
ยังมีความชื้นอยู่ข้างใน
อ๋อสองปัจจัยเลย
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องดูกระเทาะเปลือกมีความชื้น
ค่ะ
ถ้าถ้ามันแห้งแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อกันแล้วครับ
มันก็ ค่ะ
ไม่ฟื้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้วิธีบายพาสอย่างที่ว่านี้เนี่ยนะฮะดูต้นแรกที่ทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าขนาดความโตเมตรสามสิบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
วัดวัดจากพื้นนะความสูงที่ความสูง
อ๋อรอบวงวัดจากพื้นเมตรสามสิบ
ไม่
แล้วก็นี่
เส้นรอบวงนี่สองร้อยสี่สิบเจ็ดเซน
สองร้อยสี่สิบเจ็ดเซน
โอ้โห
ค่ะ
ต้นนี้
สองเมตรครึ่ง
ค่ะ
ครับ
ความสูง ยี่สิบแปดจุดสาม เมตร
ค่ะ
ทำเป็นสินค้าได้ สิบห้าจุดสอง เมตร
ค่ะ
โอ้นี่นี่เป็นตัวอย่างขออนุญาตดูต้นทั้งสามต้นนะฮะ
นะคะอันนี้เป็นต้นแรกค่ะเราทำทั้งสามต้นค่ะ
อันนี้ต้นที่สองนะฮะที่ทองทำ
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เนี่ยโอ้โหสามร้อยสิบเก้าจุดสอง
ค่ะ
ความสูงเอ่ออันนี้เส้นรอบวงถูก
เส้น
รอบ
ต้องครับ
รอบวงสามเมตรกว่า
วงค่ะ
นะฮะความสูง สามสิบเจ็ดจุดสี่ เมตรทำเป็นสินค้าได้ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เมตร
ค่ะ
ครับ
อันนี้แปลว่าต้นตรงสวยเลย
สวยค่ะ
ทุกต้นที่ถูกการเนี่ยจะเป็นต้นตรงหมดครับ
คัดแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นที่สาม
แล้วก็
นะครับก็อย่างที่บอกไปอันนี้ อันนี้คืออะไรอันนี้ดูตรงนี้ก่อน
อันอันนี้คืองี้ค่ะสิ่งที่เราทำนี้นะคะเราเราเชื่อเราคาดหวังว่าเมื่อเขาเชื่อมกันได้นี่นะคะเราช่วยพยุงให้เขาสามารถที่จะส่งอาหารมาเลี้ยงต้นได้
อืม อืม
ในอนาคตต่อไปเนี่ยเขาจะพยายามช่วยตัวเองค่ะโดยที่เขาจะสร้างแคลัสอันนี้เป็นต้นซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่นะคะที่แม่ริมเขาถูกการเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยการไม่รอบต้นยังเหลือบริเวณเนื้อเยื่อเนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
ตัวเขาเองเขาพยายามจะช่วยตัวเองด้วยการสร้างแคลัสนี่ก็คือท่ออาหารซึ่งเขาสร้างตามธรรมชาติ
หลังจากถูกการไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาสร้างเอง
อันนี้เขาสร้างเองเราก็หวังว่าสิ่งที่เราทำ สามต้นเนี่ยค่ะ ต่อไปเนี่ยเขาจะต้องสร้างตัวเขาเองขึ้นมาพยุงตัวเองเพื่อให้รอดอยู่ได้นะคะเพราะว่าที่เราไปทำแค่สามเส้นหรือสี่เส้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นปริมาณที่น้อย
อืม อืม
ใช่ไหมคะสาเหตุที่เราทำน้อยเนี่ยเพราะว่ารอบต้นเนี่ยมันค่อนข้างจะแห้งแล้วอย่างที่ท่านทิบดีว่าค่ะนอกจากเราจะดูใบเขียวแล้วเนี่ยเราต้องซ้อด้วยด้วยว่าตรงร่องเขาเนี่ยยังพอมีความชื้นอยู่ถึงจะทำได้
อืม อืม
ปรากฏว่ามันแห้งไปค่อนข้างเยอะแหละเราก็ทำแค่นี้แต่ว่าแค่นี้เนี่ยถ้าเขาสามารถที่จะพยายามพยุงตัวเองอยู่ได้เนี่ยในอนาคตเขาก็จะสร้างแคลัสของเขาเองขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะคะ
อืม อืม
เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องพยายามอยู่รอดด้วยตัวเองนะคะค่ะ
ดิ้นรน
อืม
เพราะฉะนั้นเราพยายามช่วยแล้วค่ะ
ก็คือช่วยเขานั่นแหละ
ช่วยเขาให้เขาทำตัวเองได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรานึกถึงภาพของตอนที่เขาถูกการแบบชนิดหมดสภาพเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วพยายามจะดิ้นรนช่วยตัวเอง
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะไม่ไหวแล้วพยายามสุดชีวิตเนี่ย
มัน
เหมือนกับพยายามจะมีชีวิตรอดยิบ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 ออกมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะก็พยายามจะช่วยตัวเขาเอง
แต่สุดท้ายถ้ามันถูกการรอบแล้วมันห่าง
ค่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะเราต้องไปช่วยเขาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
เออ
แล้วเราก็เชื่อมั่นอย่างที่ท่านทิบดีพูดนะคะว่ามันผ่านไปแล้วเกือบสองอาทิตย์
อืม
กิ่งอ่อนนี้ยังเขียวอยู่กิ่งที่เรามาทาบนี่ค่ะ
อ่ะคือเส้นเนี้ย
ค่ะเส้นสามสี่เส้นเนี่ยเขายังเขียวอยู่เชื่อค่อนข้างจะเชื่อนะคะว่าเนื้อเยื่อเขาเนี่ยเชื่อมกันแล้วค่ะแต่เรายังไม่กล้าแกะแล็กซีนออกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันยังไม่สนิทเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรายังปิดไว้แล้วก็อีกสักสองอาทิตย์เราก็จะเข้าไปตามผลอีกทีว่าเขาเชื่อมกันได้จริงหรือเปล่าค่ะ
ฮะ เออ ฮะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้คือเริ่มต้น
ค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วมีความหวังตรงที่ไอ้ท่อเนี่ย มันยังเขียวอยู่แปลว่ามันยังทำหน้าที่ของมันได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันก็จะเกิดอันนี้เกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในอนาคตถ้าเขาอยู่รอดได้ก็จะมีลักษณะเช่นนี้ครับ
แล้วเขาอยู่ได้จริงไหมสมมติ
ได้ค่ะได้จริงๆค่ะเพราะนี่คือตัวอย่างในธรรมชาติซึ่งเขาตัวเขาเองเนี่ยเขาพยายามอยู่ให้ได้ค่ะ
เออ
แต่ว่าเผอิญ
คือคือการรอบต้นนี่มันเหมือนจบแล้วนะในความธรรมชาติจริงๆนะ
ค่ะทีนี้ต้นสักเนี่ยค่ะเขามีลักษณะเป็นร่องเป็นแก่งบ้างใช่ไหมทีนี้การการเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็การไม่รอบมันยังเหลือค่ะยังเหลือใยของชีวิตอยู่
เออ อืม
ค่ะเขาก็พยายามที่จะรอดนะคะแต่ถ้าอย่างที่ท่านที่ว่าบางต้นที่มันมันจนปัญญาแล้วก็คือมันจนปัญญานะคะ
เออ อืม
ใบไม้มันร่วงหมดใบไม้มันร่วงหมดแล้วใช่ไหมคะเราทำไงก็ไม่ได้
ครับ อืม
แต่ต้นที่ยังรอดอยู่เนี่ยคือเขายังมีอยู่บ้างนิดหน่อย
ครับ
ต้องขอบคุณชาวบ้านที่การไม่รอบต้นนะคะท่าน
อ่า คืออาจจะการไม่สุด
ค่ะการยังไม่ลึกพอยังเหลือสักบ้างค่ะ
ไม่สุดเนื้อไม้ จนถึงเนื้อแข็งอาจจะเหลือนิดๆ
ค่ะ ค่ะ
บาง
มันยังพอมีโอกาส
บางจุดที่นักวิจัยเราไปพบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พบว่ามีการการสองครั้งก็คือการก้านที่แห้งเนี่ยเนื้อที่แห้งเนี่ยไม่เท่ากัน
ค่ะ
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อเขาการไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเขาคงมาดู
ค่ะ
แล้วยังไม่ตาย
เราก็จะการ
พอไม่ตายเขาก็การให้มันลึกเข้าไปอีก ก็จะพบลักษณะของการมาทำซ้ำ
อืม
ค่ะ
ก็แปลว่าขบวนการนี้ก็เดินสำรวจอยู่ในเนี้ย
ก็เราเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่รอบๆแถวนั้น ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเลยต้องขอท่านผู้ว่าเนี่ยช่วยโดยท่านนายอำเภอเองเนี่ยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนนักวิจัยขณะนี้ยังอยู่ในพื้นที่อยู่นะฮะกำลังดูต้นอื่นๆต่อไป
อืม ครับ อืม ฮะ
ในส่วนเจ้าที่ฝ่ายป้องกันผมเนี่ยผมได้ให้หัวหน้าหน่วยจัดการป่าสงวนเนี่ย
อืม
เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อประชุมชาวบ้านให้เข้าใจปัญหา
ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราคงต้องสร้างชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเป็นแนวร่วม
ครับ
แล้วก็ในฤดูฝนต่อจากนี้ไปเนี่ยคงจะต้องตั้งหน่วยเพื่อที่จะต้องเฝ้าระวังไม่มีการคนออกไป
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ชาวแม่ฮ่องสอนเนี่ย ได้ตระหนักว่านี่คือทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดของคนแม่ฮ่องสอน ซึ่งอยากให้เขารักษาเอาไว้ครับ
เอ่อความจริงจังหวัดอื่นในประเทศไทยไม่มีอย่างคนแม่ฮ่องสอนมี
ถูกต้องครับ
ที่สมบูรณ์ขนาดนี้
ค่ะ
ใหญ่แล้วก็เป็นเป็นป่าเก่าเกินกว่าร้อยปีครับ
ผืนใหญ่
เออซึ่งนับวันยิ่งมีค่าแน่ๆ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าโอ้โหเล่นการกันอย่างนี้สมมุติว่า ถ้าการแล้วไม่มีใครเข้าไปช่วยมันเดี๋ยวใช้เวลาเท่าไหร่มันตาย
ค่ะ เอ่อน่าจะประมาณสองปีค่ะก็จะตายสนิทถ้าไม่มีคนเข้าไปช่วยเขานะคะ
สนิทเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องสักเท่าไหร่เราถึงจะทัน
เนี่ยค่ะคือถ้าเขามีร่องรอยเหลือบ้างนะคะสมมติว่าถึงจะปีสองปีเนี่ยแต่ถ้าเขายังเหลือไม่การรอบต้นทันทีเนี่ยเราก็ยังพอช่วยได้แต่ถ้าสองปีโดยรอบเนี่ยก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะช่วยเขาค่ะ
อืม ครับประมาณสองปีถึงสองปี
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่ความแข็งแรงและการ
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่
แข็งของ
ค่ะ
การ
ต้นไม้
ใช่ค่ะ
ว่าจะทำได้เข้มข้นขนาดไหนยังไง
ค่ะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของงานนี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งระยะเวลาที่ผ่านการการมาแล้วนะคะ
อืม
กับสองแผลของการการเนี่ยเขากว้างแค่ไหนใหญ่แค่ไหนรอบไหมใช่ไหมคะแล้วก็สามก็คือความสามารถในการต่อเซลล์ของแต่ละต้นซึ่งก็จะไม่เท่ากันค่ะ
อืม คือแต่ละต้นดิ้นรนได้มากได้น้อย
ค่ะใช่ค่ะนะคะ
กับการที่จะมีชีวิตรอดต่อไป
ค่ะ แต่เราเชื่อว่าทั้งสามต้นนี้น่าจะรอดนะคะจากการดูกิ่งอ่อนๆที่ว่าให้ฟังเมื่อกี้ค่ะ
ถ้ารอดนี่เป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกของโลกค่ะ วิธีการนี้เราเรียกกันว่า bridge grafting นะคะก็คือเอากิ่งมาทาบใช่ไหมคะเเขาเคยทำกันในต่างประเทศแต่ทำกับไม้ผลค่ะเป็นไม้ผลที่มีพันธุ์ดีๆจำเป็นจะต้องส่งการรักษาไว้
อืม อืม อืม
แล้วถูกสัตว์หรือถูกแมลงไปเจาะทำลายเขาจะใช้วิธีนี้บายพาสเพื่อช่วยเขา
ครับ อ่า
แต่ว่าในเรื่องของไม้ป่าเนี่ยยังไม่เคยทำนะคะ
คือไม้ผลมันเป็นไม้เนื้ออ่อน
ใช่ค่ะโอกาสการเจริญเติบโต
ความยากง่ายมันอาจจะต่างกัน
ใช่ค่ะ
คือมันง่ายกว่าพูดกันตรง
แล้ว อายุก็ไม่มากเท่านี้ด้วยค่ะอันนี้ร้อยปีขึ้นนะคะต้นที่ไปทำต้นที่หนึ่งนี้ประมาณร้อยห้าสิบปีค่ะ
ๆร้อยห้าสิบปี
ค่ะเราดูจากวงปีเรามีเครื่องมือไปเจาะวงปีมานับแล้ว
ถ้าเป็นคนนี่ก็เหมือนคน
ก็คนอายุพอสมควรแล้วค่ะแต่ว่าต้นสักนี่อายุเขายืนนะคะ
อืม อืม
เรามีต้นสักใหญ่ที่อุตรดิตถ์อันนั้นประมาณสิบคนโอบนะคะ
ครับ อืม
ก็เราเชื่อกันว่า อายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะจากการนับวงปีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราให้โอกาสเขาในการยืนต้นเนี่ยเขาสามารถยืนได้เป็นพันปีค่ะ
อ่า ก็ให้ชีวิตต่อชีวิตเขาได้เป็นพันๆปีเหมือนกันซึ่งหมายถึงต่อทรัพย์สมบัติ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือทรัพยากรเลยเนี่ยนะถ้าสำเร็จเป็นครั้งแรกในโลกเลยเพราะเป็นไม้ป่าและเป็นไม้เนื้อแข็งมากอย่างที่ว่าไปเนี่ยนะแต่ต้องเมื่อไหร่จะสรุป
ค่ะ ค่ะ ไม้สักด้วยค่ะ ค่ะ เอ่อต้องใช้เวลาสักสองสามเดือนก่อนนะคะเราขออนุญาตดูไปก่อนเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม้กิ่งตรงเนี้ยสองอาทิตย์ที่เข้าไปเนี่ยยังอ่อนอยู่เอ่อยังมีเขียวๆอยู่แต่อีกสองอาทิตย์ข้างหน้าอาจจะตายหรือเปล่านะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บมาทำการวิจัยที่สถานีของเรา
ใช่ อืม ครับ
เอ่อจุดที่พบเนี่ยต้องเดินเท้านะคะใช้เวลาเดินเท้าจากเวลาลงรถแล้วเนี่ยเดินเท้าเข้าไปประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไปทำที่สถานีวนวัฒน์วิจัยของเราที่พังที่พะเยาค่ะ
อืม อืม ครับ
เราก็มีต้นสักอยู่เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองทำดูว่า ต้นสักเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่จะต่อเซลล์เขามากน้อยแค่ไหน
อืม
ประกอบกับเราทราบว่านี่เป็นไม้เนื้อแข็งใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะทำกับไม้เนื้ออ่อนด้วยไม้โตเร็วเช่นยูคา
อืม
แล้วก็พยุงเดี๋ยวเราจะทำเปรียบเทียบกันค่ะเพื่อให้ทราบว่าความสามารถจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดไม้ด้วยใช่หรือเปล่าขึ้นอยู่กับอายุไหมขึ้นอยู่กับแผลที่ว่าหรือเปล่าค่ะ
อืม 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 อ่าเพราะฉะนั้นก็จะทำวิจัยควบคู่กันไป
ค่ะใช่ค่ะ
แต่เขาลางน่าจะประสบความสำเร็จนะที่ดี
ค่ะ
ครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือช่วงนี้หน้าแล้งครับไม่มีฝน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่าขณะนี้คือเขาจะต้องใช้น้ำจากการดูดจา
ลากขึ้นไปค่ะ
กรากอย่างเดียว
อ่า
ไม่มีฝนมาช่วยในในในช่วงระยะเวลานี้
อืม
นั่นตรงนี้คือสิ่งที่ยังเป็นห่วงในช่วงระยะเวลาของหน้าแล้งถ้าเกิดสมมติอีกเดือนเดียวฝนมาแล้วเนี่ยเราคงอาจจะเบาใจไปเยอะแต่ว่าจะต้องเอาให้รอดในแล้งนี้ให้ได้ครับ
ก็หมายถึงช่วงที่โดนการใหม่ๆช่วงหน้าฝนมันยังพอประคับประคองช่วยตัวเอง
ค่ะ
ใช่ครับช่วงนี้กำลังเข้าหน้าแล้งแล้ว
แต่พอแล้งปุ๊บแห้งเลยทีนี้
ค่ะ
ครับ
จะยากลำบาก
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะวัดกันจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยแหละ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ยังจะช่วยให้เขาสามารถที่จะ พูดง่ายเหมือนมีลมหายใจต่อไปได้ครับใน
เอาอาหารมาเลี้ยงได้ค่ะ
อ่า
การที่จะดูดน้ำแล้วก็ปล่อยส่งอาหารกลับมาที่ลำต้นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะดูว่ามันดีขึ้นหรือไม่คือดูหนึ่งก็คือไอ้กิ่งที่เอาไปทาบเนี่ย
ค่ะ
ตราบใดที่ยังเขียวอยู่แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ
ใช่
นะฮะแล้วถ้าเกิดมันโอกาสรอดปุ๊บก็คือไอ้ตัวนี้เกิดขึ้น
เกิดขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ครับ
คือมันสร้างของมันเองขึ้นมาเชื่อมต่อนี่แหละ
ค่ะ
เมื่อสักครู่รูปแรกจะเห็นนะฮะว่าเขาเริ่มมีรากออกมาเต็มไปหมดเพื่อที่จะพยายามวิ่งไปหาฮะ
ฮะ
ก็เป็นความพยายามดิ้นรนของเขาจากรูปแรกนะ
ใช่ฮะ
ที่ที่จะเห็นว่ามีรากออกมาอยู่
อืม
เออ
ต้นที่หนึ่ง
อันนี้ฮะ
อันนี้ฮะอันนี้ครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
หลังจากที่ถูกถูกฟันไปนะฮะ
เขาก็พยายามจะช่วยตัวเองค่ะ
อืม วิ่งไปหา
อีก
อีกด้านหนึ่งจากลงจากบนลงล่างอย่างเงี้ยค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งฮะเพื่อที่จะต่อท่อให้ได้ไงครับ
คือถ้ามันการไม่สูงพอมันอาจจะเอาชีวิตรอด
ใช่ครับ
แต่คนร้ายเนี่ยบางทีก็ไปการสักสักแค่ไหนฮะ
เอ่อส่วนใหญ่จะประมาณเนี่ยค่ะปากกาหนึ่งเนี่ยค่ะ
สิบเซนขึ้นไปครับ
ค่ะ
สิบเซน
คือพูดง่ายคนทำเนี่ยมีความชำนาญแล้วใช้ขวานนะฮะไม่ใช้เลื่อยโซ่ใช้อะไรนะใช้ขวานอย่างเดียวเลยนะฮะ
ก็เจาะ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 
เฉาะเฉาะ
ใช่ครับ
เจาะ
เฉาะค่ะฟันเข้าฟันลงเป็น
มีความชำนาญครับ
อ่า
ค่ะ
ท่านอธิบดีบอกว่าเราเข้าไปเจ็ดกิโล ตามแนวที่เราระยะ
ระยะระยะที่เราสำรวจในหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดต้นครับ
ใช่ไหมฮะร้อยห้าสิบเจ็ดต้นไปเจอร้อยห้าสิบเจ็ดต้นในเจ็ดกิโล
ครับ
แล้วมากกว่านั้นเราสำรวจหรือยัง
เออในบริเวณวงวงรอบเนี่ยเราพยายามจะให้หน่วยอื่นๆดูนะฮะเพราะว่าจริงๆอย่างนี้ครับเราดูและสังเกตแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยยังเป็นป่าสักที่กว้างใหญ่มากเดินไปเป็นเขาต่อลูกต่อลูกเลยนะครับเพียงแต่ที่เราเห็นแล้วชัดเจนก็คือว่าเขาจะพยายามจะเอาเฉพาะที่อยู่ใกล้น้ำเพราะว่าถัดขึ้นไปที่เราเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยจะไม่เจอไม่มีปัญหายังเหมือนเดิมอยู่
อืม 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 เพราะเขาไม่รู้จะเอาไปยังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ฉะนั้นหลักขนาดนี้คือ
เพราะฉะนั้นก็ตามแนวน้ำนี่แหละ
ถูกต้องครับ
อืมก็ยังจะสำรวจต่อไป
ก็ต้องให้หน่วยในพื้นที่แล้วก็เราจะเน้นในเรื่องของประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ครับคือถ้าจะมาไล่ต่อบายพาสก็คงไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวครับอันนี้เป็นปลายเหตุซึ่งเราพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่
ค่ะ
เออ
ต้นเหตุคือเราคงต้องขอความร่วมมือจากประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา
ครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครที่เคยคิดจะทำหรือเคยทำไปแล้วเนี่ยก็อยากให้เลิก
อืมอ่ะดูพื้นที่อีกสักนิดนึงนะฮะจะได้บอกกับชาวบ้านตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เออเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอขุนยวมกับแม่ลาน้อย
อืม
แล้วก็จะเป็นเขตเออจริงๆแล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยเราจะมีหน่วยของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเออไม่เออไม่ยอมไม่ยอมฝั่งขวานะครับ
ฝั่งขวาอ่า
แต่ขณะที่ทางขวาเนี่ยและทางซ้ายตรงนี้จะเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติครับ
อืม
ซึ่งกรมป่าไม้ดูแลอยู่ตรงนี้เป็นกรมอุทยานดูแลตรงนี้เป็นกรมป่าไม้ดูแลอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็จะเห็นนะครับว่าหมู่บ้านห่างกัน
เอาละครับท่านผู้ชมฮะ
สามสี่ กิโลฮะ
ฮะ
หมู่บ้านนะครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราฟังข่าวดีกันก็แล้วกัน
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือป้องกันเอาไว้ดีก่อนดีกว่า
ครับ
ไม่อย่างนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดต้นที่สำรวจทำได้แค่สามต้นเองนะ
ตอนตอนนี้ทำได้สามต้นค่ะแต่ว่ากำลังสำรวจเพิ่มเติม
กำลังสำรวจเพิ่มเติมต่อครับ
แล้วก็
อ๋อหมายถึงต้นในหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ก็ยังจะพยายามดูละเอียดซึ่งต้องดูเรื่องความชื้น
ก็ยังจะมีอีก ค่ะ
ครับ
ของของส่วนที่ถูกการ
ค่ะ
ใบ
และดูสภาพว่ามันมีโอกาสขนาดไหน
ดูใบว่ายังพอไหวไหมค่ะ
ยังจะทำต่อนะฮะ
ค่ะทำต่อค่ะ
ครับ นักวิจัยยังอยู่ในพื้นที่อยู่ครับวันนี้ครับ
อ่ะ ครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ร่วมรายการครับและนี่คือความพยายามในการรักษาผืนป่าสักนะครับรวมถึงการช่วยชีวิตต้นสักที่แม่ฮ่องสอนสวัสดีครับ